ดิวรีวิวเป็นขนมดั้งเดิมนะครับ ทุกคนเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตพรีเมียม เสมอๆนะครับ ตัวนี้ครับ ผมไม่เคยทานเลยตั้งแต่เด็กนะครับ แต่เห็นมานานแล้วครับ อยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าวันนี้ลองเลย ไม่น่าเชื่อ
ก็เลือกรสนะครับเป็น milk chocolate นะครับกับแมคคาเดเมียนะครับอ่าเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ บรรจุภัณฑ์ก็เป็นถุงฟลอยล์นะครับอย่างดีนะครับ แกะออกมาก็ไม่ได้มีอะไรห่อหุ้ม เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับคุกกี้หรือบิสกิตที่อยู่ข้างในเลยนะครับ นี่ก็หน้าตาของมันครับ ก็ค่อนข้างดูพรีเมียมนะครับ ก็จะเหมือนตามร้านกาแฟทั่วไปที่เอามาขายนะครับ เดี๋ยวจะลอง
โอ้โห หอมมากครับกำลังจะกินนะครับ ยังไม่ทันไรได้กลิ่นแล้ว กลิ่น กลิ่นหอมเนยมากๆนะครับ กลิ่นเนยหอมมาก อร่อยครับ อร่อยมากๆ ถือว่าเนยอร่อยนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของแมคคาเดเมียนะครับ แล้วก็กัดโดนตรง ช็อกโกแลตด้วยก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกนะครับ แต่อันนี้เป็นสูตรแบบว่า จะมีความกรอบๆแข็งๆนิดนึงนะครับ ยังไม่เหมือน พวกมิสซิฟิลที่จะเป็นอะไรนะครับ บิสกิตหรือคุกกี้แบบนิ่มๆนะครับ เอาเป็นว่าสอบผ่านครับ อร่อยครับ แต่ว่าราคาก็โหดไปนิดนะครับ คนถึงไม่ค่อยซื้อกันก็ ลองกันดูครับ